Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a PI, kind of time we on. Don't hold like.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคย และวันนี้แอดมินได้รวบรวมเกมแข่งรถบน Steam น่าเล่น มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน จะมีเกมไหนน่าเล่น และน่าเสียเงินบ้าง เราไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับ
Walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Told them flow, let me talk my shit. Every song bang when it drop and hit. Said on the man post up, no miss. Over your head, next time don't slip.
เกมที่ 1 Old School Rally อีกหนึ่งเกมแข่งรถสุดมัน ซึ่งจะทำให้คุณได้ย้อนเวลากลับไปในยุคของคลาสสิก โดยตัวเกมจะเน้นไปที่การขับรถ และการแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันในแต่ละครั้ง เราก็จะเจอคู่แข่งที่ไม่ซ้ำกันสักครั้ง ซึ่งทำให้เกมนี้มีความน่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียว อีกทั้งนี้ยังมีรถแรลลี่ให้คุณได้เลือกอย่างมากมายสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเกมรถเล่น ต้องห้ามพลาดกับเกมนี้ครับมาต่อกันที่เกมที่ 2 Trackmania อีกหนึ่งเกมแข่งรถสุดมัน ที่จะให้คุณได้ขับรถแบบฟรีสไตล์ตามสไตล์ของคุณ โดยสนามของตัวเกมนั้น ถือว่าเป็น signature ของเกมนี้เลย จะมีทั้งสิ่งกีดขวาง และทางลอดต่างๆ ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถขับรถได้แบบเหนือจินตนาการ โดยเกมนี้จะเน้นไปที่การฝึกฝน เพื่อให้เราได้ซ้อม และไปแข่งขันกับผู้เล่นอื่น โดยจุดเด่นของตัวเกมนี้อยู่ที่เรื่องของ Customize ที่ทำให้ผู้เล่นออนไลน์จากทั่วโลกสร้างแผนที่ของตัวเอง เพื่อแข่งขันกับผู้เล่นอื่นได้ ซึ่งณปัจจุบันเกม Trackmania มีโหมดการแข่งขันรถแค่แบบเดียว คือการแข่งวัดเวลาสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแข่งรถแนว Open World สามารถไปลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้ครับมาต่อกันที่เกมที่ 4 Rally 2 ถ้าพูดถึงเกมแข่งรถแนวแรลลี่แล้ว จะไม่พลาดกับเกมนี้ไม่ได้ นั่นก็คือ Drift Rally เกมนี้เป็นเกมภาคที่ 13 จากซีรีส์ Colon Rally ที่เป็นภาค 2 ของ Drift Rally ซึ่งได้ต่อยอดจากภาคแรก ด้วยการอัปเกรดคุณภาพกราฟิก และระบบฟิสิกส์ของตัวรถให้มีความสมจริงมากขึ้น โดยเกมนี้จะมีให้เราได้เลือกเล่นถึง 3 โหมด โดยโหมดแรกคือ โหมด Career หรือโหมดเนื้อเรื่อง และโหมดที่ 2 คือโหมดแรลลี่ ที่จะให้เราแข่งทำเวลาให้เร็วที่สุดกับ AI และระดับความยากจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เราชนะแชมเปี้ยนชิพสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวขับรถแรลลี่ สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้ครับ เกมที่ 5 Reman Ultimate เป็นเกมแข่งขันที่ได้ลิขสิทธิ์มาจากการแข่งขันรถรายการดังของฝรั่งเศส อย่างเลอมอง แน่นอนว่าแฟนกีฬาจะได้สัมผัสการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบสุดโหดในทุกคลาสไม่ว่าจะเป็นคลาสระดับ hyper และโดยภายในเกมนั้น ยังรวมสนามการแข่งขันเอาไว้อย่างครบถ้วน รวมไปถึงบรรยากาศการแข่งขันอีกด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวขับรถแบบสมจริง สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ
But not the actor. Work hard, let the money stack up while y'all broke like a stress fracture. My God.
เกมที่ 6 Assetto Corsa Competition สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ เกมแข่งรถแนวเสมือนจริง เกมนี้ต้องติดในรายชื่อของเกมนี้อย่างแน่นอน เพราะเกมนี้มีประวัติการเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2014 ในชื่อเกม Assetto Corsa ก่อนที่จะปล่อยภาคแยกออกมาในปี 2019 ซึ่งในภาคนี้ก็ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยทีเดียว และที่สำคัญไปมากกว่านั้น นักแข่งตัวยง ต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า Assetto Corsa เป็นเกมแข่งรถที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวแข่งรถแนวเสมือนจริง เกมนี้ต้องโหลดมาเล่นให้ได้ครับ
Time will tell, moving breakneck speed. First it was hate, now they drop my steez. Took small sips, now they drinks on me. Commas in the bank, that's all I need. Business first and chill after. Set to cruise, but not the actor. Work hard, let the money stack up while y'all broke like a stress fracture.
เกมที่ 7 MX Legend เป็นอีกหนึ่งเกมแข่งรถแนววิบาก ที่หลายคนอาจไม่รู้จักมาก่อน ด้วย MX Legend คือเกมภาคล่าสุดของแฟรนไชส์ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดกราฟิกจากภาคเกมก่อน และการแข่งขันมอเตอร์ไซค์แนววิบาก ATV และ UTV ที่น่าตื่นเต้น ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกรายการการแข่งขันแบบไหนก็ได้ เช่น หากเบื่อการขับมอเตอร์ไซค์วิบากแล้ว ก็ข้ามมาเข้าการแข่งขันรถ ATV หรือ UTV ได้ และแม้ว่าเกมนี้จะไม่มีระบบการจูนรถแบบสไลเดอร์เหมือนเกมอื่น เพราะเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมแนวของรถแบบ racing ที่เน้นสไตล์ให้เล่นง่าย จึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่ทีมงานจะไม่ใส่ระบบนี้เข้ามา เพราะจะทำให้ตัวเกมมีความซับซ้อนมากจนเกินไปสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวขับรถแนววิบาก สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เกมที่ 8 The Crew 2 เกมแข่งรถมอเตอร์สปอร์ตที่มาพร้อมกับโลก Open World ที่เราสามารถขับรถท่องเที่ยวไปยังจุดแลนด์มาร์คต่างๆ ที่สำคัญได้ หรือจะขับไปที่เมืองนิวยอร์กก็ทำได้เช่นกัน และอีกหนึ่งจุดเด่น ก็คงไม่พ้นระบบการเปลี่ยนยานพาหนะในการแข่งขัน โดยตัวเกมยังสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการแข่งขันได้ทันที ถือว่าเป็นความแปลกใหม่เลยทีเดียว และนอกจากนี้ ตัวเกมยังสามารถแข่งได้ทั้งเรือ เครื่องบิน มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์คอร์สสำหรับงานภาพกราฟิกของเกมนี้ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ
Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a PI, kind of time we on. Don't hold life, the kind to take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hula class. Get the gab, I talk that gift.